ฮัลโหลโจโจ้นี่พ่อผมทูอัพ วันนี้ผมก็ จะมาหาเล่นเซิร์ฟไปโซโล่ไป มาตรฐานนะครับเซิร์ฟเนี้ย หาตีถังก่อน หาตีถังก่อน น้ำมันนี่จำเป็นนะตีไว้ก่อน แล้วผมขอตัวตัดไปตอนที่ผมเนี่ยครับได้ของอะไรเสร็จแล้วนะ อ่าโอเคครับตอนนี้ผมก็คิดได้แล้วครับไปสร้างบ้านอยู่ตรงไหน เอาว่าตรงนี้แล้วกันครับ ตัดไม้แป๊บนึง อ่าตอนนี้ผมก็ได้สร้างบ้านแล้วนะครับโอ้โห สร้างสน่ารักเชียว หาฟาร์มหินนะครับเพื่อทำเตา ตอนนี้ผมก็ได้เจอคนแล้วนะครับไม่รู้เขาจะมี ปืนนะเปล่า เติมน้ำมันก่อนนะผม เหมือนไม่มีกล่องเขียวนะครับเหมือนจะมีคนตีไปแล้วเดี๋ยวดูกล่องนี้ครับ ตรงนี้มีกล่องไหม เหมือนจะมีคนเอาฟาร์มมาหมดแล้วนะครับ ไม่เหลืออะไรให้ผมเลย งั้นเราก็หาฟาร์มน้ำมันแป๊บ อืม กล่องไม่มีเลยนะครับ โล่งโจ้งเลย กล่องตรงนี้ก็ไม่มี เหมือนมีคนฟาร์มไปแล้วนะครับ ดูข้างบนหน่อยดิ มีบัตรเขียวไหม อ๋อ บัตรเขียวก็ไม่มี โอ้โห ผีวิ่งข้ามมาได้ สุดยอด กัดฟันสู้แป๊บนึงนะครับ เวลสองแล้ว ใจเย็น เจอของดีครับ ของจากสวรรค์ มีด เจอมีดรับทุกคน ว้าว โอ้โห เลือดเหลือน้อยเดียว สวย ขอย่อยของนะครับ อเล็ก ผมขอฆ่าไอ้ตัวนี้ก่อนเผื่อได้บัตรฟ้าครับผม นี่มีกล่องนะครับ เหมือนมีคนฟาร์มแล้ว วิ่งกลับบ้านก่อนครับผม มีคนหรือเปล่า ซ้ายขวาทางสะดวกครับ ฟาร์มต่อ ขอเช็คชื่อแป๊บนึงนะครับ มีคนแถวบ้านผมเปล่า ไอ้มีครับ ฟาร์มได้ ฟาร์มไม้ก่อน ผมต้องการเตาอีกหนึ่งเตา ตอนนี้ผมจะรีบฟาร์มมาเวลสามนะครับ ต้องรีบฟาร์มถึงเวลสามต้องเอาปืน ต้องทำปืน อืม คาบหนำได้ยังวะ ผมจะฟาร์มขึ้นบนนะครับ ส่วนมากเขาชอบอยู่ข้างล่างกัน เพราะว่าข้างล่างคนจะเยอะ จากที่ผมไปฟาร์มมาถึงพี่อสามแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้นี่แหละ ถึงพี่อสามแล้วผม ต้องอัพโต๊ะก่อน อ่า ได้ปืนแล้วนะครับ พี่อสามแล้ว จากที่เราโดนกดขี่ข่มเหงมานาน เลยได้ปืนนะครับ เราได้ออกไปยิงแล้ว เอาค่าสปริงอีกอันหนึ่งนี่ ได้ปืนมาแล้วผม บันเทิงนะครับงานนี้ อืม ผมว่าพกยาไปสักหลอดน่าจะดีนะ งานนี้จะล่วงหรือจะรุ่ง ไปดูกันเลยครับ เจอคนนะไม่รู้เขามีปืนไหม ข้างในยิงกันรัวเลยครับ มันเขามีปืนด้วยนะตัวเนี้ย โอ้กระสุนหมดพอดี ตาย ตายดิเพื่อน
Hi there! Don't shoot!
ตายดิ โอ้โห ของดีเหมือนกันนะครับ อืม ปืน ต้องเอาปืนทิ้งไว้ตรงแถวนี้กระบอกหนึ่ง เอาปืนทิ้งไว้ไหนดีวะ ผมขออนุญาตปืนทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ปืนสองกระบอกแล้ว Let's go ดีนะ ผมตัดสินใจยิงเขา แอร์แตกครับ ไม่รู้ไปทันเปล่า เขายิงกันอยู่ครับ โอ้โห รูซี่ก็มีครับ ยาวหมดแล้วด้วย ไม่รู้เขามีกี่ตัว อ๋อ ยิงกันข้างล่างฝั่งนู้นครับ ตัวจีนตายครับ จีนรูซี่ตาย อ่ะยังไม่ตายนี่หว่า อ๋อตายแล้ว แต่มันตายหรือไม่ตายวะน่ะ นี่ครับ ดอยเป็นมือที่สามครับ อือหือยิงกันสนั่นเลยครับ มาไหมครับตอนนั้นตอนตอนนี้ปืน โอ้โหตอนนี้ผมร้อนมากเลยครับ อือหือ ของอย่างเยอะแล้วครับ แอร์อย่างเดือดเลย โอ้โหรู้งี้ผมไล่หนีดีกว่า แม่งเอ้ย ไปทันอยู่ รีบวิ่งไปใหม่ครับ มีปืนอยู่ใจเย็นๆมันยิงกันอยู่ครับ นี่ไงตัว บี สิบสาม มาแหละแต่ชื่ออะไรไม่รู้ครับ ยิงผม บี สิบสาม เลยมั้ง แม่งเอ้ย อย่างเยอะเลย อย่างนัว นะครับ มันยิงกันอยู่ อือหือ ยิงมันเลยนะมึง ผมจะดูเชิงกันนะครับ แม่งเอ้ย รีบเข้ากัน เหมือนเขาไม่รู้นะผมจะรีบเข้าหลังเขา
Follow me.
เรียบร้อย โอ้โหอย่างเยอะแล้วอย่างมัน โอ้ผมหิวของกันนะ หน้าตัวหนึ่ง อืมตอนนี้ผมโลนหมดแล้วนะโอ้ยอันนี้ปืนด้วยตัวหน้า กระสุนไม่ไหนวะ ผมต้องออกจากตรงนี้ก่อนละอยู่อยู่ไปไม่ได้การแล้ว แต่ความโลภอะผมโลภอะ ผมไม่อยากกลับเท่าไหร่มันยิงหลังผมนะ ผมหนีก่อนก็ได้ตอนเนี้ย ปืนมันได้มาเยอะเลยนะครับ นี่ปล่อยเขายิงกันก่อน อืม โอ้โห ผมไล่กลับนะครับแต่แค่ ไม่เอ้ยเสียดายชิบหายเลย มีคนเดียวครับทำใจครับโอ้โห เริ่มค้างด้วย จบจัด เจอตัวนอนตอนนี้ต้องมีปืนทีเถอะ เจ้ามีปืนไหม โอ้โหมีแต่ลูกโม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 ่ เจริญเถอะ หาปืนก่อน มีลูกโม่อยู่ห้านัดโอ้ย การต่อสู้ยังไม่จบครับ ห้านัดผมก็สู้
ไม่รู้เขากลับยัง มาเหตุการณ์จะสงบแล้วนะ ยังไงโอ้โหวิ่งกันอย่างเยอะเลยใครจะสู้ได้วะเนี่ย ยิงกันแล้วยิงกันแล้วยิงกันแล้วไหวกันแล้วเออผมมาไล่เขายิงก่อนนะ
ยิงกันต่อไปยิงต่อไปเพื่อนยิงกันไป ยิงดิเออเออสู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อยเพื่อน โหมึงทีมเดียวกันล้วนเลยนี่หว่า ตาย โอ้โห ทำไงดีวะเนี่ยจบจัดแล้วมีตุ้ยมาอีก งั้น อี พี นี้ผมก็ขอ bye bye แล้วนะครับผมเอาใครตามมาวะเนี่ย คนใน clan ตามมาด้วยครับผม งั้น อี พี นี้ผมก็ขอ bye bye ครับ bye bye เจ้าเจ้า ต่อ อี พี หน้าครับผม เดี๋ยวฟาร์มก่อนเดี๋ยวเจอกัน